วันนี้มาเก็บเห็ดครับ กับเจ๊ไหว หมู่บอกว่าเห็ดออก ก็เลยมาจอบเบิ่งเนาะ ว่าเห็ดระโงก เห็ดไอ้นั่นเนาะ ออกอยู่ครับ ระโงกขาว ระโงกเหลือง ฟังเสียงธรรมชาติ นี่ครับ ฝนตก ยังตกอยู่เลย นี่เมื่อกี้ตกแรงมากเลย เนี่ย ตะปูผมมันก็จะไหลข้างบนขึ้นไปนะ ทีนี้เราก็มาเจอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมให้เบิ่งเด้อ น้องเห็นไหมนะ อยู่บนโขดหินนะ นั่นๆๆ ระโงกขาวใหญ่ครับ เห็นไหม บานละ อยู่บนโขดหินเนาะ เนี่ย ไป เดี๋ยวผมจะจับกล้องให้เบิ่งเด้อ เห็นอยู่บ่ เอ้ย โน่น ตั้งเตเล ดูดอกครับพี่น้องเอ้ย ดูดอก ดูดอก ดูดิ ดูดอกใหญ่ดี โอ้โห ใหญ่อีหลี เบิ่งนะพี่น้อง ระโงกขาวครับ ขาวใหญ่ครับ โอ้โห เอาไง ไป เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเอาก็แล้วกันนะ ให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยจะๆ ระโงกขาวใหญ่ครับ ระโงกบ้านผมดอกใหญ่ๆ ไป ลุยขึ้นไปเลย หาทางขึ้นก่อน โอเค โอ้ เห็นไหมครับ ได้ไหมนี่ ได้ละบาทนี่ โอ้ บานแล้วด้วย ก็บ่เป็นหยังครับ เพื่อพี่น้องให้เบิ่งครับ เห็ดระโงกขาว อู้ มีจักดอกในหมู่เนี่ย โอ้ย เก็บระโงกใหญ่ๆ ระโงกขาวใหญ่ กลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้ว ดู ดูดอกบาน ดูดอกดิ ดอกบานก็ยังโอเคพี่น้อง โอ้ เอา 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 โอเค เก็บก่อนนะครับ เก็บก่อน โอ้ อยู่ในป่า ป่าเพกเหรอ อุ้ย สะใจ ดอก โอ้โห บุบบุบเลยชุดนี้ โอเค เก็บก่อนครับ เซลฟี่กันหน่อย จิ๊ เซลฟี่กันหน่อย เด็กๆ เซลฟี่ จุ๊บ ว้า ปู๊